นอกในกับในเนี่ย
ครับ
พี่ดูใครดีกว่า
ในกับในคิดว่าของเขาน่าจะดีกว่าเรานะเขาเขาดีกว่าใน
ใช่ไหมครับ พื้นพื้นเขาเป็นมวยเข่านะ
ครับ
แล้วเขาก็มาเติมแข้งเอานี่แหละแต่ว่าพื้นเดิมเป็นมวยเข่า
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้หนักใจไหมครับในต่อในยังดูว่าเขาเหลื่อมกว่า
อ๋อไม่ไม่หนักใจ
เหรอ
เรารู้ตรงไหนเราอ่อนตรงไหนเราก็แก้ตรงนั้น
อ่า
นะครับ
วงในก็อาจจะใช้หลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
นอกต่อนอกนี่ยังดูว่าเราก็คม
นอกนอกใน
แต่ก็เหนื่อย
นอกนี่กินเลย
อ่า อ่า ก็รูปเกมจะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
รูปร่างเราได้เปรียบ
รูปร่างเราได้เปรียบ
ลอย
ครับ
แล้วเขาได้หนากว่า
เขาได้หนาเขาได้เขาได้ความแข็งแรงแข็งแกร่งนะ
ดอกไม้ป่าช่วงหลังเป็นยังไงบ้างครับได้เติมอะไรบ้างเห็นดูกล้ามน้องกล้ามเนื้อก็ดีขึ้น
ครับก็มีทางทางค่ายของพี่ตอนนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องเรื่องโภชนาการนะครับ เรื่องการฟิตซ้อมนี่ก็จะมีอาจารย์ช้างเผือก จะมาดูแลนะครับเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายให้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ เรื่อง โภชนาการ นะครับโภชนาการตอนนี้ก็จะมี การเติมสารอาหาร นะครับให้กับนักมวยนักกีฬานะครับเช่น พวกเกลือแร่พวกวิตามินนะครับพวกโปรตีน ครับเน้นเน้นที่โปรตีนนะครับ ก็จะทำให้เด็กนักมวยเนี่ยตอนนี้แข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
แอดเทวดามาก่อนไม่มีซิกแพค
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์ครับความมั่นอกมั่นใจในไฟท์ที่จะชิง CP อะครับ
ก็มั่นใจเต็มร้อยนะครับ
ครับ
ตัวนักมวยเองเขาก็มั่นใจตัวพี่เองก็มั่นใจเพราะว่าเราทำมวยเราต้องมั่นใจถ้าเราไม่มั่นใจ ไปทำทำไปหล่อๆอะไรแหละมันก็ ความเชื่อถือมันไม่มีครับ
คู่นี้ไม่รู้ขึ้นมาใครเป็นต่อเนาะ น่าจะเขาไหมหรือว่าเขาดูเก๋ากว่าไหมหรือว่า
ผมว่าผมว่าน่าจะ
พี่ว่าเบียดเบียด หรือว่าเราลอยกว่าแล้วเราก็อาจจะต่อนิดหน่อย
รูปร่างน่าจะเรานะอ่า ใช่ครับรูปร่างเรา แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความความอาอาวุธของเราเราเราเป็นมวยที่ออกอาวุธเยอะ
ยังจัดจัดจ้านกว่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวไว้นี่ดูทั้งแข้งซ้ายมีอยู่แล้วเป็นเครื่องหมายการค้าอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มาเติมเรื่องเรื่องเรื่องหมัดเรื่องศอกอย่างไฟที่แล้วก็ก็ได้เห็นละ
ครับผมครับ
นะครับตรงนี้ก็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 เติมเข้าไป
ครับ
แข้งซ้ายหมัดศอกอะไรคมที่สุด
อ่าของของดอกดอกไม้ป่านี่หมัด
ดอกไม้ป่า
หมัดแล้วก็เข่า
ผมคิดว่าแข้งซ้ายคมกว่าหมัดอยู่นะเอาหมัดคมกว่าอีกเหรอ
เข่าโยน ครับ คนนี้เขาเขาเขามี อ่าพิเศษอะ พรสวรรค์เขาเขาเขาเยอะมาก เขาชกหมัดได้เร็วมาก
อันนี้ที่มีติดตัวมาแล้วที่พระเจ้าให้มาคือชกได้เร็วมาก
ใช่ครับ ครับ ครับ คือหมัดซ้ายเนี่ยหมัดซ้ายนี่หนัก ฮุกขวาหนัก
อ่า แล้วเราก็มาแต่งให้อีก
ครับก็คือพอเรารู้รู้อะไรที่ของเขาหนักปุ๊บเราก็เราก็จับเลยจัด แข้งแข้งซ้าย เข่าซ้าย
อ๋อ ทำไมช่วงหลังเติมหมัดให้นักมวยในค่ายครับ
คือ คือคือ
เพราะว่าพี่เป็นมวยสากลด้วยป่ะแล้ว
ใช่ครับพี่พี่พี่ชอบเลยเพราะว่าคือต่อให้มวยให้เก่งยังไงก็ตามเนี่ยถ้าถ้าโดนหมัดนี่เสร็จหมด พี่พี่สังเกตดูมามาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมวย วันแชมเปี้ยนชิพหรือว่ามวยไทยเก่งๆนะครับส่วนใหญ่ที่เราไปไปต่างประเทศไปแพ้ก็คือแพ้หมัดนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งคือถ้าเรากันหมัดเป็น แล้วก็เราชกหมัดได้ถูกวิธี นะครับพี่คิดว่าของเรา น่าจะน่าจะเปลี่ยนเกมได้ เวลาเกิดเราเป็นรองเนี่ยหมัดสามารถเปลี่ยนเกมได้ทั้งหมดครับ
หนึ่งเราชอบหมัดสองมองแล้วว่าหมัดเนี่ย
ครับพลิกเกมได้ตลอด
ในการชกมวยไทยในยุคปัจจุบันนี้
<laughs> ครับผม ครับ
นะครับอ่ะปืนกลไปแล้ว ไทยไป สุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากจะลุ้นมวยกับผมมีครบเลย ทั้งมวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก อยากจะทิ่ม อยากจะแทง อยากจะออกตัวกลางอากาศ ครบจบที่เดียว at ไทเกอร์ตองเก้าครับ add ไปเลยนะครับ at ไทเกอร์ตองเก้าใส่ at ข้างหน้าตามด้วยไทเกอร์ตองเก้า at T I G E R เก้าเก้าเก้า at ไทเกอร์ตองเก้านะครับ เรื่องของการบริการผมยินดีรับใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็เอกชุมพรการันตีเลยครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่มีตกหล่น นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านย้ำว่าไม่ให้ตกหล่นไม่มีตกหล่นแน่นอน ติดมือถือท่านไว้หน่อยครับ add ไลน์ไปครับ at ไทเกอร์ตองเก้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ